ทุกคน
กินมาหอดเลย
ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วลุง
เอาเลยเอาเลย
ค่ะ ให้ลุงเราถ่า
กินลงมา
ให้ลุงเราถ่าเพราะว่าอั่นจุมเฮาว่าสิพากันไปภูมโนโรมพี่น้องก็เลยแวะมาสิพากันมากินข้าวอยู่โรบินสันเนาะห้างโรบินสันก่อน
นี่ไง ของโปรดฉันเลยนะเนี่ย
ทุเรียนเหรอ แสดงว่าเจอของโปรดพี่น้องทุเรียนเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดบูธ บูธบูธ
แม่เสียงหาเพิ่นเมื่อเนาะเสียงยังบ่ทันนั่นเซาเลย
อืม แม่นอยู่ ห้างโรบินสัน
แม่ฝนก็จับ
บ่งามอยู่ค่ะ งามอยู่ค่ะ เข้ามาในห้างแล้วค่ะ เป็นจั่งใดดิ เย็นบ่
เย็น
เนาะ
ตอนนั่งรถน่ะร้อนร้อนกว่าคิดฮอดแอร์อยู่เรือน
นั่งรถแต่ว่าอั่นมาแต่นั้นนะ
อือแต่เก่าคือบ่ได้ร้อนคือเดี๋ยวนี้
อืม บรรยากาศอยู่ห้างพี่น้อง เย็นสบาย เค เอฟ ซี ด้วยนะคะ เดี๋ยวสิเลาะอุ๊ยนี่นะ นู่น แต่มีบูธอุ๊ย อุ๊ย แพะ ว้าย
มันยานี่เลย
แพะ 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 ให้เราซื้อหัวอาหารแล้วก็มาให้ได้แบบนี้เด้อเฮ้ย อุ๊ย มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งกระต่ายน้อย กระต่ายน้อย อุ๊ย มาเบิ่งอันนี้ดิ้งดิ้งดิ้ง
เออ
ดิ้งบ่มีเพราะว่าเขาเจ้าสิ
เฮ็ดตัวเอง
จั่งว่า
กะอยู่
เราสามารถซื้อผักซื้ออิหยังให้แบบนี้ได้เดะ นี่ตะกร้าละยี่สิบเอาบ่ ลองบ่ มีตัวหยังอะ น้อง
ไปไหนไปไหน
ซื้ออันสิเลี้ยง
ระวังอย่าใกล้มากนะ มันยื่นคอจิก
เดี๋ยวนี้
เออเฮ้ย
โอ้มันหิวแรงอ่า
อุ๊ย
จับได้เล่นได้ครับไม่กัดลูกจับได้เลยลูบหัวได้เลยเนี่ยลูบหัวได้เลย
คุณแม่อะ
เนี่ยขอแล้ว
<laughs> เอาให้กินนะแม่ <laughs> โอ้โฮ
ในนี้มันหยาดกันกันบ่
จับได้บ่
จับได้
จะมาอยู่เห็นนะ มันมันกินนี่บ่
อยู่เอาใส่โลด ให้พากินก็ได้ให้เดือนละอันเด้อป้อนไม่ควรนะ ป้อนไม่ลูกจับใส่ไหมมันหยาด
อย่ามันกัดมือ อ่ะตัวนี้กินแล้วมันกิน
อืมสิ เอ๊ะเดี๋ยวคุณคอไหมเฮ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่มาให้ทางนี้ดีกว่า
มันมาขอ
นะ
มานะ
มาทางนี้ มาให้ลูกหน่อย
กินไหม อืม อืม โอ้ยนี่นี่
<laughs>
แต่พูดหน้าเรามากายนี่ฟังร้านกูเนี่ย
เป็นย้าน
โอ้โห
ไปไหมปูนาบ่เป็นตาย้าน้
โอ
ออกน่ารักตาย
นี่ไหนนี่ สับลาบอยู่นี่เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ ลูกยาผ้าลูก
พูดให้ทางนั้นน่ะ ไปกินเซยอยู่เนาะบัดนี้เนาะ โตหยังอะน่ะ ตัวอะไรเนี่ย ว้าเฮ้ย
นี่ สลิงเพิ่นไปซื้อหัวอาหารมาให้กระต่ายน้อยพี่น้อง อ้าว คุณครูลิง เด็กมุกกันนี่พี่น้อง <laughs> <laughs>
มาเลยอย่างนี้บ่อย่าง
อ่ะสดิงสดิงหาหายตัวงามเลยเด้อเฮ้ยตัวใหญ่ๆบ่โอ้ยเพียงมาหูหูเพียงมาย้อนนั่นน่ะเลี้ยง
เอ้ย
เลี้ยงหูมันก็ย้อนนั่นน่ะ
หูตันคือ
<laughs>
กินเหล้าสองโต
นี่เฮ้ย
กัดกันด้วย ไปให้ตนนะ
เจ๊เบิ่ง
อู้แต่สร้างเรื่องนี้นะ อันนี้
มันบ่อยากพี่น่ะมันอิ่มบ่อันนี้อ้ายอันนี้เดี๋ยวมากินเก่งแท้เนี่ยของตาแดงเนี่ย
น่าตัวเธอนะ ดูหน้าเอาเลย
เยอะแยะเลยนี่นี่
ตัวนี้มาอีกแล้ว
ตัวดำๆนี่เนี่ย โอ้ยตัวนี้ไง กินเก่งอะไรเนี่ย
ตัวใหญ่กินเก่งนะ
เออ
ใช่แล้วตัวนี้
งามจ้ะ งามจ้ะ งามมากค่ะ <laughs> สิขึ้นไปชั้นสอง โรงหนังก็มีเด้อทุกคน <laughs> อุ้ยคน ไป ตอนนี้เราอยู่ที่บูธอาหารนะคะทุกคน เราจะมาหาของกินนะคะ ก่อนจะไป ภูมนูโลมนะคะ
อืมฮะ
มีหลายอย่าง อยากกินหยัง <laughs> คุณน่าอยากกินไหม
หืม
เจ้าก็ถ้าเลี้ยงอยากกินเมืองหั่นเด้ข้าวมันกรอบมันไก่ก็มีนะ
โอ้
อาหารตามซอกตามสั่ง บูธอาหารเขาเจ้าก็สะอาดพี่น้อง ส่วนสลิงกินอาหารเป็นอะไรมันอยู่ในใจ
อืมอืม
นี่คือราดหน้ากินเป็นอยู่
กินแล้วกันกิน
มีกรอบเส้นใหญ่มีขาวค่ะ มีหมูมีรวมมีทะเล เอาแบบไหนดีคะ
เส้นใหญ่หมูราดหน้า
กระเพาะปลาแต่ว่าไม่เอาเส้น
ค่ะ กินเป็นอยู่กินเป็นอยู่
นี่อีกแล้ว เคยกินอยู่ในบ้านเราก็จะใส่นั่นเลย
กินเป็นอยู่
บ้านเรา
Yeah.
เอานะคะหมูชิ้นใหญ่ๆเลย
กุ้งไหม
สลิงกินดาดหน้าทะเล
เอาบ่ เอาบ่กุ้งนะ
แซ่บอยู่บ่ลูก
ฉันอยากกินหมู
มันน่าแซ่บอยู่ล่ะหิวเลยพี่น้อง <laughs> ร้านสลิงหิวหิวหิวข้าวหิวน้ำมาเสียหมูมาเด้อทุกคน
โย ทานออกมากินข้าวพ่อจะหาย
บ่เพิ่นกินไม่แห้งค่ะพัดเบิดกล่องหนึ่งลิงอะ
เช้านี้ได้
กินเพิ่นกินแซ่บได้นั่นกินอิ่มแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ
เนี่ย
อืม
ดีปีน
เข้าเองไหนอยู่เนาะเข้าเองอยู่แม่บอกเขาว่า
ปานกระต่ายน้อยแล้วนะเต้นไปเต้นมาอยู่ ตอนนี้สาวน้ำกำลังสั่งน้ำ
ชาไทยเป็นชาเย็นรอคิวค่ะ คิวที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เลขที่ออก <laughs>
สิว่านะแฮ่งบ่ถูกเลขอยู่ทางใช่เด้อ
นางรออยู่พี่น้อง
พี่พาน่ะสั่ง สั่งกูซื้ออันทับทิมมาให้ลุงเวียงให้เด้อเห็นบ่
หอยแครง อืม
ทับทิมมาให้เสกหนูไปตลาดกูว่าอยู่ไสเฮ้ย
ทับทิมยัง
มาอันเด้
ผักทับทิมอยู่ในเมืองคือบ่อึด
เออ กูก็เลยว่านั่นแหละซื้อมาให้ลุงเวียงแหน่
เอาคุณหญิงหนึ่งอันค่ะเนาะ
สะทึก นะคะวันนี้ เมื่อไหร่ก็เขาโรงพยาบาลโรงหมอเลยบัดนี้ เออ
<laughs>
ใช่ไหม
ชื่นค่ะ มาเอา เค เอฟ ซี พี่น้องมาสั่ง เค เอฟ ซี คนต่อแถวซื้อ เค เอฟ ซี พี่น้อง ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะคนก็หลายหลายแหมทุกคน หลายขนาดเลย ออกมาแล้วจากโรบินสันนะคะกำลังสิเดินทางไปภูมโนรมต่อพี่น้อง โอ้โอ้เพียงอมมือข้างแต่นะ ลุง ลุง กำลังสิเดินทางไปภูมโนรม พี่น้องตอนนี้เราก็กำลังเดินทางสิไปวัดภูมโนรมเด้อจ้า แต่ว่าคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง <laughs> พาสลิงมาหอยพี่น้องมาหอยของเราแล้ว บาวแถวมกนี่แหละทุกคนกำลังจะเดินทางไป วัดภูมิโนโรมนะคะครั้งแรกของตอนนี้ก็ว่าได้ทุกคนเอาไป ขอจบคลิปไปแค่สนิทก่อนนะจ้าขอบคุณ อ่าเนาะ เจ้าสวนอิหยัง ได้หอแก้ว หอแก้วอยู่มุกดาหาร บ่แน่ใจว่าขึ้นไปได้บ่แม่ โอกาสหน้าสิมาขึ้น แถวนี้มีแต่ร้าน